สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็นะครับมีข้อมูลมาประกาศ รับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ผมให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ใบละ ห้าพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับธนบัตรที่มีราคาแพงนั้นผมใครขออนุญาตทุกท่านนั้นตั้งอกตั้งใจและก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับยืนยันว่าถ้าท่านมีท่านสามารถขายได้นะครับที่นี่เรารับซื้อจริงโดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆให้เพื่อนๆนั้นเสียเงินเสียทองแต่ประการใดนะครับ เอาละนะครับทุกคนครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะเริ่มอธิบายธนบัตรที่มีราคาให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้ฟังกันและก็นะครับในส่วนของข้อมูลการรับซื้อให้เพื่อนๆแบบช้าๆชัดเจนนะครับมีขายได้แน่นอนครับ ในส่วนของธนบัตรที่เราจะพูดถึงกันในธนบัตรของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ สำหรับใครที่ถือธนบัตรรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้คุณต้องตั้งใจฟังนะครับ เรามาชมนะครับในส่วนของข้อมูลของด้านหน้าของธนบัตรที่นะครับเรานะครับจะบอกกล่าวในคลิปนี้ ด้านหน้านั้นจะเห็นได้ว่านะครับธนบัตรใบนี้จะเป็นภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งจะมีนะครับข้อความกำกับอยู่ก็คือรัฐบาลไทยหนึ่งร้อยบาทอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนมีหมวดตัวเลขชัดเจนนะครับแล้วก็มีแถบสีน้ำเงินอย่างนี้นี่นั่นหมายถึงว่าเป็นธนบัตรแท้นั่นเองครับเราจะมาพูดถึงด้านหลังของธนบัตรรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้เท่านั้นนะครับที่เราจะพูดถึงและก็รับซื้อสูง ผมให้ข้อมูลแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับเป็น จัดทำขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษนะครับต้องบอกว่าเป็นธนบัตรที่ทรงคุณค่าและก็ น่าเก็บสะสมไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าสองพระองค์ที่อยู่บนธนบัตรใบนี้นั้นเป็นพระมหากษัตริย์นะครับที่ต้องบอกว่าครองใจคนไทยทั่วประเทศและครองใจคนทั่วโลกนะครับนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าและก็พระราชินีของพระองค์ท่านในรัชกาลที่เก้านั่นเอง ซึ่งธนบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นนะครับธนบัตรที่จัดทำพิเศษจะมีข้อความกำกับอยู่ด้านล่างนะครับว่า นะครับราชาภิเษกสมรสนะครับครบนี่หกสิบปีอย่างนี้นะครับเป็นรุ่นนี้เลยนะครับที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ในส่วนของใบธรรมดาแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นั้นนะครับมีราคาแพงหรือเปล่าในปัจจุบันต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นธนบัตรแบบธรรมดาแบบนี้ก็ขึ้นอยู่ว่านะครับเพื่อนๆนักสะสมจะเล่นหากันอย่างไรแต่ผมแนะนำว่าควรที่จะเก็บสะสมไว้ใส่กรอบไว้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องนะครับไม่ต้องอ่า อ่าไม่ต้องไปเขาเรียกว่าเคลือบนะครับใส่กรอบไว้ผมเชื่อว่าภายภาคหน้านั้นอาจจะมีราคา ที่สูงก็ได้นะครับก็เนื่องจากว่าเป็นธนบัตรที่ทรงคุณค่าอีกชนิดหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับโดยเฉพาะคนที่นะครับอ่ามีนะฮะความนะครับคิดถึงนะครับระลึกถึงนะครับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านผมเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้ก็เกิดในรัชกาลที่เก้าเหมือนกัน นะครับใครขออนุญาตนะครับพูดถึงพระองค์ท่านนะครับเนื่องจากว่าผมเองก็เกิดในรัชกาลที่เก้าเหมือนกันครับเอาละนะครับทุกคนครับมาดูข้อมูลการรับซื้อแบบง่ายๆนะครับที่ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับขอแค่เพื่อนๆนะครับมีนะฮะจำนะครับตามจุดข้อสำคัญนะครับที่จะให้แล้วนะครับตามจุดข้อสำคัญที่เราจะรับซื้อแล้วนะเพื่อนๆนะ ขอให้ธนบัตรของคุณนั้นเป็นรุ่นนี้ นะครับก็คือในส่วนของสามจุดง่ายๆ นะครับที่จะเปลี่ยนราคาหนึ่งร้อย เป็น ห้าพัน บาททันทีถ้าไม่ขาดไม่รู้นะครับผมจะให้ดูสามจุดง่ายๆนะครับจำจดจำสามจุดให้ดีๆนะครับก็คือธนบัตรของคุณต้องเป็นรุ่นที่มี ในหลวงรัชกาลที่เก้าและก็พระราชินีในรัชกาลที่เก้าอยู่ด้านหลังแบบนี้ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นนะครับที่มีข้อความว่าราชาภิเษกสมรสนี่คือจุดแรกนะครับ ที่เราจะบอกคุณนะครับแล้วก็จุดที่สอง ก็คือนะครับธนบัตรของคุณต้องเป็นแบงค์ร้อยรุ่นนี้เท่านั้น นะครับในราคา ห้าพัน นะครับและจุดสุดท้ายคือด้านหน้าของธนบัตรอันนี้คือไฮไลท์เลย ไฮไลท์เลยนะครับด้านหน้าของธนบัตรนี้คือจุดจ่ายตังค์เลย ถ้าคุณมีนะครับถ้าเกิดว่าธนบัตรของคุณด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับมีรูปลักษณ์แบบนี้นั้น ให้คุณสังเกตง่ายๆเลยครับให้เหมือนกับใบนี้ฮะ ให้เหมือนกับใบนี้เราซื้อทันทีนะครับในราคา ห้าพัน บาท ยืนยันซื้อจริงนะครับในราคา ห้าพัน บาทต่อใบนะครับถ้าเกิดว่าสภาพใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ห้าพัน ผมให้คุณเลยนะครับขอแค่ธนบัตรของคุณด้านหน้าเป็นแบบนี้ในรุ่นนี้นะครับในรุ่นนี้นะ รุ่นที่มีในหลวงกับพระราชินีอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับในรัชกาลที่เก้านะครับขอรุ่นนี้นะแล้วก็ด้านหน้าของคุณให้เป็นเหมือนใบนี้นะครับก็คือสังเกตง่ายๆว่าธนบัตรใบนี้จะมีความพิเศษก็คือ จะมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาท อยู่ในใบเดียวกันนั้น สามใบ อย่างนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆว่านะครับหนึ่งเห็นไหมฮะจะมีใบที่หนึ่งแล้วก็ใบที่สองมีสองใบในใบเดียว อย่างนี้นะครับและไม่มีหมวดตัวเลขเห็นไหมครับ ไม่มีหมวดตัวเลข เห็นไหมครับไม่มีหมวดตัวเลขนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ นะฮะแล้วก็จะมีลายน้ำนี่นะครับเห็นไหม มีลายน้ำอยู่นะฮะเป็นของแท้นะครับมีลายน้ำสองฝั่งด้วยนะครับนี่นี่อีกอันหนึ่งเห็นไหมฮะนี่อีกอันหนึ่งนะมีสองฝั่งด้วยใครเจอแบบนี้นะครับแปลกๆแบบนี้ในรุ่นนี้นะครับในรุ่นนี้นะจำนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะที่ผมให้ดูด้านหน้าธนบัตรของคุณต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมรับซื้อในราคาอยู่ที่ใบละ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะฮะสำหรับแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับดูด้านหน้านะครับขอเป็นรุ่นนี้นะขอเป็นรุ่นนี้ใครพบเจอนะครับก็สามารถนะครับแอดไลน์ ไอ ดี นะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอในขณะนี้ได้เลย นะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับผมรับแค่ด้านหน้าแบบนี้เท่านั้นนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งรับแค่ด้านหน้าแบบนี้เท่านั้นถ้าไม่ใช่แบบนี้ยังไม่รับนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับถ้าเกิดใครไปเจอธนบัตรแบบนี้ที่เราพูดคุยกันก็แอดไลน์ ไอ ดี มาขายได้เลยไม่ต้องทำใบรับรองนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารขอบคุณและสวัสดีครับ